เป็นความ ยิ่งใหญ่ของ คูตคามป่ามหาวัน คือ ความยิ่งใหญ่ในการ อันนี้ก็เป็นที่ บริเวณป่ามหาวัน ป่ามหาวัน เป็นที่เก็บ ที่ประดิษฐาน ธาตุของพระอรหันต์ทั้งหลาย ยิ่งใหญ่ของ ป่ามหาวัน มีข้างในก็เป็นสถูป เก็บพระบรมสารีริกธาตุ เป็น จุดของพระพุทธเจ้า เป็นที่ ที่อาศัย ความ ยิ่งใหญ่สวยงาม ยังเป็น โบราณโบราณ มีข้าวบาเล่ข้าว ยิ่งใหญ่